มา ชิมเลย อืม เผ็ด คือตอนนี้อากาศมันไม่ได้ร้อนนะ แต่ เหงื่อแตกแล้วจ้าเพิ่งกินไปแค่สองคำเองนะ เดี๋ยวเราไปขอชิมขุมสามก่อน นี่นี่ขุมสามแกแอบมีพริกด้วยอ่ะ ดูสิ แกฉันจะรอดก็วะ เพื่อให้ได้ถึงรสชาติของความเข้มข้น นี่จ้า หืม
ยังได้อยู่ไหม ทำไรอ่ะ
ไม่ไหวแล้วเผ็ดมาก ขอชานมก่อนเถอะ
เผ็ดมากขุมห้าขุม special
แต่ว่าอยู่โดด
สวัสดีเพื่อนๆ Yes I Am Channel ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะแอมมาเที่ยวแถวแถวบางแสน แล้วก็มาสะดุดตากับร้านร้านหนึ่ง นี่เลย ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนรกแตก ชื่อร้านก็ค่อนข้างสะดุดตาสะดุดหูแล้วก็อาจจะคุ้นเคยกันบ้างกับคำว่านรกเนาะ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรนี่เลยอยุธยา แล้วก็สโลแกนของเขาบอกว่า อร่อยไม่ต้องปรุงมีหลายขุมให้ลิ้มลอง เราจะชิมกับขุมไหน เดี๋ยวเราเข้าไปสั่งเมนูข้างในกันเลยดีกว่า ไปเลยไปเลยไปเที่ยวนรกกันดีกว่า มาแล้วจ้าที่เราสั่งไว้ก๋วยเตี๋ยวเรือนรกแตก ไม่รู้มีกี่ขุม เดี๋ยวเรามาดูกันมา นี่เลย อันนี้เป็น ขุมหนึ่งนะ ขุมหนึ่งอันนี้ก็คือ พริกหนึ่งช้อนใช่ไหม เป็นพริกเหมือนคล้ายๆพริกเผาใช่ไหมพริกเผาที่เขาคั่วเองอ่ะเออ อันนี้ขุมสองนะ ขุมสองสีมันก็จะเข้มขึ้นมาอีกนิดนึง ส่วนอันนี้ขุมสามจ้า ขุมสามนี่นะ อันนี้ก็จะสีสันจัดจ้านแอบไปเห็นมีพริกด้วยนี่ แล้วอันนี้เราก็สั่งเป็นพิเศษนะ อันนี้คือขุมห้าพริกห้าเม็ดจ้ะ ใครจะ
ที่ร้านเขาจะมีกี่ขุม
ที่ร้านเขามีอยู่ อ่าเขามีถึงสามขุมนะ แต่เราขอสั่งเป็นพิเศษห้าขุม เพราะว่า เฮ้ย Yes I am อ่ะ มันต้องพิเศษนิดนึงป่ะ เราไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะจัดจ้านมากน้อยขนาดไหน เพราะว่าเขามีนี่ น้ำ มีน้ำลำไยน้ำกระเจี๊ยบ น้ำเก๊กฮวยนะ อันนี้แก้วละยี่สิบห้าบาท เอามาดับกระหาย ดับร้อน ดับเผ็ดได้แล้วเรามาลองกันเลย มา เดี๋ยวเราขอลองชิมขุมแรกก่อน นี่เราสั่งเป็นเส้นหมี่นะ ชามเนี้ยสิบห้าบาท กลืนน้ำลายเอือก ขอชิมน้ำมันก่อนเลยนะ อืม จัดจ้านอยู่ในระดับที่กินได้ กินได้นะ ขอกินเส้นก่อน สิบห้าบาท อารมณ์ประมาณก๋วยเตี๋ยวเรือเสาวรีอะประมาณนั้นอะ ชามประมาณนั้น อืม เผ็ดจัดจ้านกลมกล่อมแล้วก็รสชาติมีออกหวานไปนิดนึง ขุมหนึ่งยังพอได้ เดี๋ยวเราไปขุมสองกันดีกว่า ให้ดูพริกขุมสองนะ นี่นะ อ่ะ ก็แอบเผ็ดอยู่นะขุมหนึ่งอะ เฮ้ยแกมันขุมสองจริงเหรอวะเนี่ย สีคือแบบ มา ชิมเลย อืม เผ็ดขุมสองก็เผ็ดแล้วอะที่เราสั่งมาเนี่ย คือเราอยากรู้นะว่ามันเผ็ดมากหน่อยคือตอนนี้อากาศมันไม่ได้ร้อนนะ แต่ เหงื่อแตกแล้วจ้าเพิ่งกินไปแค่สองคำเองนะ เดี๋ยวเราไปขอชิมขุมสามก่อน นี่นี่ขุมสามแกแอบมีพริกด้วยอ่ะ ดูเซ อืม แกฉันจะรอดก็วะ เพื่อให้ได้ถึงรสชาติของความเข้มข้น หืม
ยังได้อยู่ไหม
เดี๋ยว ตอนเนี้ย ลำไส้รู้สึกว่ามันร้อนวูบวาบตอนเนี้ยเอาจริงๆนะกินแค่ขุมสามมาเหมือนมีเงาลางๆของยมบาลมายืนเรียกอยู่หน้าร้านแล้วนะ คือตายแล้วกู จะไปขุมห้าไหวไหมเนี่ยอ่ะต้องลองต้องลองนี่ขุมห้าแกพริกจัดจ้านมากเลยอ่ะ
มีแต่พริก
เดี๋ยวแกน้ำมันไปไหนแล้ววะ มีแต่พริกจ้า อ่ะอันนี้คือเขาให้เรากินพริกหรือให้กินก๋วยเตี๋ยว ฮะ อ่ะ โอเค ร่างยมบาลเริ่มชัดเจนขึ้น <laughs> จริงๆแกถ้าฉันกินอันเนี้ย ไปสักสามชามนะยมบาลโบกมือหย่อยๆอยู่หน้าร้าน <laughs> จริงๆแก อันเนี้ยจริงๆถ้าใคร request ที่กินเผ็ดจัดได้อะ request ได้นะขอเขาได้แต่แนะนำว่าถ้าขุมสามอ่ะก็เผ็ดมากพอแล้วขุมห้าเนี่ยคือมัน มันจะเรียกกลิ่นพริกอ่ะมันจะจัดจ้านไปนิดนึงเนาะแล้วก็ดูเหงื่อ
มันจะผิดสูตรเขาด้วยเนาะ
ใช่มันจะผิดสูตรแล้วก็เออแอมคิดว่านะ ความบาปของเราอาจจะอยู่แค่ที่ขุมหนึ่งขุมสองก็พอคงไม่ต้องไปถึงขุมห้ามันมันมันหนักไปให้ดูเปรียบเทียบนี่นี่อันนี้มันชามละสิบห้าบาทใช่ไหม เขามีหลายไซส์นะตัวนี้จะเป็นพิเศษใช่ไหม
อืมชามพิเศษ
อ่ะไม่อันนี้ชามใหญ่ก่อนชามใหญ่สี่สิบบาท
อันนี้ชามใหญ่
แล้วก็ชามถัดมาอันเนี้ย ห้าสิบบาทแกมันเยอะมากเลยอ่ะอ่ะให้ดู เนี่ย เส้นเขาเยอะมาก เนื้อหมู ลูกชิ้นเยอะมากๆ อันนี้คือสั่งมาเปรียบเทียบให้ดูนะว่าเขาให้ปริมาณขนาดไหนเนาะ แล้วก็ที่พิเศษกว่านั้นเขามีเป็นเอ่อหม้อไฟนี่เลยตัวนี้หม้อไฟ เขามีเซตให้เลือกนะ จะเป็นหมู หรือว่าเนื้อเขามีหมดเลย อันนี้คือเซตละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเขามีเป็นเนื้อนี่ อันนี้เราสั่งเป็นเซตหมูมานะ เขาให้มาสองถาดแบบนี้นะ แล้วก็มีเส้น เส้นสามารถเลือกได้นะนี่ สามอย่าง อ่ะมาเดี๋ยวเรามาลองกันเลย จริงๆในหม้อเขาเนี่ยเขามีหมูเหมือนหมูให้อยู่แล้วนะ ใช่ไหม หมูสด มีตับ มีลูกชิ้น โอ้ยแถวนี้รถซิ่งเยอะเว้ยบางแสนรถซิ่งเยอะ มา เฮ้ยแกแสบท้อง น่าจะพกขุมห้าแน่เลย อ่ะ มา ลวกจิ้มน้ำจิ้มแจ่ว อันนี้ห้าสิบบาท มาเลย กินลูกชิ้น นี่จ้า แก ร้านเขาแบบลมโฟมากเลยนะ แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมตัวเองเหงื่อแตกขนาดนี้นรกมันร้อนขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ อืม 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 น้ำจิ้มเขาเด็ดอ่ะ อืมน้ำจิ้มใช้ได้เลยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาชานมไข่มุกมากินก่อนดีกว่า มามามา นี่ นี่ เนื่องจากเมื่อเช้า เราไป ไปซื้อโปรโมชั่นชานมไข่มุกร้าน บี แอล เค บูบ้ามา เก้าสิบเก้า บาท อืม ใครยังไม่ได้ดูคลิปนะ ไปดูคลิปที่แล้ว บอกเลยว่า เก้าสิบเก้า บาทคุ้มมาก คุ้มจริงๆ ไข่มุกก็คือกินไป สามสี่ วัน ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนรกแตกเนี่ยตามสูตรของเขานะ จะมีตั้งแต่ขุมหนึ่งถึงขุมสามนะ แต่ว่า Yes I Am Channel เนี่ยทำเป็นขุมพิเศษขึ้นมาให้สำหรับ เพื่อนๆแฟนเพจทุกคนเนาะก็คือเป็นขุมห้าถ้าอันนี้แอมขอ challenge เลยดีกว่าว่าถ้า ถ้าถ้าใครสามารถกินขุมห้าแบบเนี้ย ได้สามชาม ก็คือจะกินฟรีไปเลยนะ แล้วเราก็แถมเป็นลวกจิ้มแบบเนี้ย หนึ่งชุด เราจะจ่ายให้เนาะเดี๋ยวเราต้องไปจัดการขุมทั้งหลายก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์เพจแล้วก็ช่อง Yes I Am Channel เนี้ยฝากกดไลค์ด้วยนะ วันนี้เราขอไปจัดการพวกนี้ก่อนเนาะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย เมื่อ
เผ็ดไหมเมื่อกี้เผ็ดไหม
เมื่อกี้ เมื่อกี้ตอนกินขุมหนึ่งขุมสองรู้สึกว่าลำไส้อะโคตรแสบอะนึกในใจนะตอนนั้นขุมสามกูจะตายเปล่าวะขุมห้ากูว่ายมบาลชัดเจนจริงๆอันนั้นอะจริงๆเลยนะ
ตกนรกเลยใช่ปะ
อ่ะลองนะ
คืออันเนี้ย ในลองขุมหนึ่งนะคือขุมหนึ่งคือตอนเนี้ยอากาศไม่ได้ร้อนมากแต่ก็ไม่เหมือนตกนรกแล้วอะถ้าแรงกินขุมสามนะเรียกปอเต็กตึงมารอได้เลย แต่ว่าอย่าลืมนะ
เออ
challenge เราอะกินฟรีนะขุมขุมอะไรนะขุมห้าสามชาม
ขุมห้า
แล้วก็ฟรีลวกจิ้มไปเลยเนี่ย
มีลวกจิ้มอันนี้นะ
ใช่ใช่
เออ
เออน้ำจิ้มเขาอร่อยนะน้ำจิ้มเขาเด็ด
ทำไรอ่ะ
ไม่ไหวแล้วเผ็ดมาก ขอชานมก่อนเถอะ